เป๊ะเลยเมื่อกี้ขอท่าเมื่อกี้เลยเหมือนเสยผมนะ โอ้ยเป๊ะทุกมุม ทีหนึ่งนะ3 2 1ไอตัวเสานาฬิกาตัวนี้ตัวอาจจะเล่นจะเดินขึ้นแล้วแต่สะดวกนะ3 2เดี๋ยวตัวเองเดินเลียดโต๊ะนะครับ พร้อมจ้า3 2 1ช้าๆอีกนิดนึงนั่นแหละดีเลยครับเดินเลยเฟี้ยวเลย